One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสายการบินนกแอร์นั้นเกิดขึ้นมาอย่างน้อย สาม ครั้งแล้วนะครับ ในคืนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูจุดเริ่มต้นของวิกฤตในครั้งนี้ กระทั่งนำมาสู่การยกเลิกเที่ยวบิน หกสิบเอ็ด เที่ยวบินในวันนี้ครับ
สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ผู้โดยสารสายการบินนกแอร์นับพันคนต้องระส่ำและเกิดความวุ่นวายขึ้นที่สนามบินดอนเมือง เมื่อนกแอร์ประกาศยกเลิกเที่ยวบินกระทันหัน เก้า เที่ยวบิน ยี่สิบสองนาฬิกาพาทีสารสินผู้บริหารสายการบินนกแอร์ออกมาขอโทษผู้โดยสาร เนื่องจากนักบินนัดหยุดงานจำนวนหนึ่ง และให้การช่วยเหลือผู้โดยสารเบื้องต้น รวมถึงวางแผนจะจ่ายค่าชดเชยเยียวยาความเสียหาย ผู้โดยสารที่ตกค้างและรอเกิน สี่ ชั่วโมงเป็นเงิน หกร้อย บาท สิบห้า กุมภาพันธ์นกแอร์มีคำสั่งเลิกจ้างสานิตคงเพชร ผู้จัดการแผนกรักษามาตรฐานการบิน และนักบินควบคุมอากาศยาน โดยไม่จ่ายค่าชดเชย รวมทั้งสั่งพักงานนักบิน สอง คน และสั่งสอบสวนนักบินอีก เจ็ด คน สิบหก กุมภาพันธ์ กระทรวงคมนาคมสั่งสายการบินนกแอร์ทำแผนรับมือฉุกเฉินส่งภายใน สอง วัน และหากทำผิดอีกจะพักใบอนุญาต แต่หากทำผิด สาม ครั้งจะเพิกถอนใบอนุญาตทันที ยี่สิบ กุมภาพันธ์วิกฤตเกิดขึ้นอีกระลอก เมื่อนกแอร์ประกาศยกเลิก ยี่สิบ เที่ยวบินในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คาดเป็นวิกฤตต่อเนื่องจากการที่นักบินของนกแอร์ประท้วงไม่ยอมบิน แต่การยกเลิกเที่ยวบินครั้งนี้มีการแจ้งล่วงหน้าและมีแผนรับรองผู้โดยสาร สาม มีนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งนกแอร์ส่งข้อมูลนักบินใหม่แบบรายสัปดาห์ เนื่องด้วยก่อนหน้านี้ไม่มีการเก็บข้อมูลราย เจ็ด วันทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนและสรุปผลไม่ได้ และวันนี้ สี่ มีนาคม เกิดวิกฤตรอบที่ สาม นกแอร์ประกาศยกเลิก หกสิบเอ็ด เที่ยวบิน แต่ยืนยันว่าจะไม่ยกเลิกเที่ยวบินเพิ่มเติม และมีการดูแลผู้โดยสารที่เดินทางในเที่ยวบินที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว พาทีสารสินผู้บริหารสายการบินนกแอร์ยืนยันว่าการยกเลิก หกสิบเอ็ด เที่ยวบินอยู่ในแผนที่วางไว้ และหลังจากวันที่ สิบ มีนาคมนี้ นกแอร์จะไม่ขอความช่วยเหลือจากสายการบินพันธมิตรอีก เพราะได้ปรับเพิ่มและลดเที่ยวบินให้สอดคล้องกับจำนวนนักบินที่มีอยู่แล้ว
One News ตรงไปตรงมา